ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางจะยกตัวอย่างเหรียญกษาปณ์ชนิด1 บาทครับซึ่งเป็นเหรียญชนิดพศค่อนข้างจะใหม่นะครับ และก็ยังเป็นที่น่าสะสมนะครับเนื่องจากว่า สภาพของเหรียญค่อนข้างเกือบๆจะเป็นเหรียญ UNC กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเหรียญ1 บาททั้ง4เหรียญนี้นะครับก็ เป็นที่น่าสะสมมากๆนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับให้กับนักสะสมเหรียญที่เป็นทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับได้รับทราบข้อมูลกันโดยคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับว่า เราควรจะสะสมกัน อยู่ที่เหรียญยังไงเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ กษาปณ์ทั้ง4เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกำลังใจครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือ เหรียญ1 บาทนะครับปีพ.ศ. 2553 นะครับ ซึ่งมีสภาพเหรียญที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะนะครับเป็นชนิดโลหะครับ ไส้เหล็กนะครับชุบนิกเกิลนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ เลข1ไทยและเลข1อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ปิดท้าย ตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2553 นี่นะครับมียอดผลิตอยู่ที่635 ล้านนะครับ 976,400 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับจึงเป็นอีก เหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้ นักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ควรจะหาสะสมกันอย่าไปรอแต่เหรียญที่เป็นรุ่นเก่าเหรียญที่หายากนะครับเราควร ถ้าคิดจะเริ่มสะสมจริงๆนะครับเราควรเริ่มสะสมกันที่เหรียญ รุ่นใหม่นะครับไม่ว่าการเก็บสะสมเหรียญหรือว่า แบงค์นะครับแบงค์เก่านะครับก็ คือ เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เก็บสะสมกัน สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ10 บาทนะครับซึ่งเป็น ราคาที่ค่อนข้างจะเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับเป็นเหรียญที่รุ่นใหม่นะครับ10 บาทนี่ก็สำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2551 นะครับ ขออภัยครับสายตาแสงเทียนไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่ง เหรียญปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับ เราก็ ดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนตรงวงขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2551 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยและเลข1อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่660 ล้านนะครับ 307,123 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่า ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีผลิตค่อนข้างเยอะ ซึ่ง เหรียญที่หาง่ายนะครับเราสามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับตามร้านกาแฟตามริม วินมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับ ราคาจะประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ15 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำนะครับให้ไปดู เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไง พี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความหายากง่ายของเหรียญนะครับและ เหรียญนั้นนะครับเป็นเหรียญหา ยากติดลำดับหรือเปล่านะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2552 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบนะครับโลหะไส้เหล็กนะครับชุบนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่3 กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับ จะมีวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบน ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2552 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลข1ไทยครับและเลข1อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายครับระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2552 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่507 ล้านนะครับ 250,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับและอีกอย่างครับ เหรียญรุ่นแบบนี้ครับก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมครับเนื่องจากว่า เป็นเหรียญที่หาง่ายครับยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ เราก็สามารถพบเจอครับตามสถานที่ทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญรุ่น ปีพ.ศ. 2552 นี้นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ10 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC ซึ่งถ้าพี่ๆน้องๆนะครับอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนแนะนำให้ พี่น้องนะครับไปดู เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหรียญ เสียนกลับนะครับแล้วก็ เหรียญประเภทเนื้อเกินต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะ มีลักษณะแบบไหนครับซึ่งมีเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้นะครับมีราคาอยู่ที่100 บาทขึ้นไปนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2554 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญครับ เป็นเหรียญกระสาบนะครับโลหะแส้เหล็กนะครับชุบนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1 บาทครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง20 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่3 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับจะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2554 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลข1ไทยและเลข1อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2554 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่706 ล้านนะครับ 973,400 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งแสงเทียนครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้เริ่มสะสมกัน เนื่องจากว่าเหรียญ เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างจะง่ายนะครับตามท้องตลาดทั่วไป เนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะหาง่าย อย่างครับ ท่าน ผู้ชมนะครับก็น่าจะมีติดตัวกันนะครับสำหรับเหรียญบาท รุ่นใหม่นี้นะครับชนิดใหม่นะครับ ที่สำคัญครับสามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2554 นี้ครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ10 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับถ้าเทียบกับปีพ.ศ. ที่ผลิตค่อนข้างจะใหม่ นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ